โอเคก็ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาสอนสมัครแอป Egg หรือว่าแอปไข่ของเรานั่นเองนะครับผมไอที่เอาไว้เล่นเกม Nintendo Switch นั่นเองนะครับผมนะก็ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์ถามกันหรือว่าคอมเมนต์ขอกันมาว่า ช่วยสมัครให้ดูหน่อย ได้ไหมมันสมัครไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ได้ยังไงอะไรยังไงนะครับผมทั้งที่แบบว่าผมก็ บอกอยู่ว่ามันสามารถสมัครได้แบบ2แบบนะสมัครด้วยอีเมลกับ pass แล้วก็ Facebook Twitter นะครับผม มันทำได้นะครับผมผมก็งงเหมือนกันว่ามันทำไม่ได้ตรงไหนวะ <laughs> ผมก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเรามาลองดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผมมาลองสมัครดูให้อีกทีที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยมันเจอปัญหาแบบไหนผมจะเจอปัญหาแบบเหมือนเพื่อนๆไหมนะครับผมที่มันสมัครไม่ได้นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่ามันสมัครไม่ได้ตรงไหนนะก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากมายเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของคลิปนี้ดีกว่านะอันนี้ในคลิปนี้หน้าจอนี้ผมทำอีกเครื่องหนึ่งดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่านะครับผมว่ามันจะมีปัญหา อะไรยังไงเหมือนคนอื่นไหม นะครับผมแล้วผมจะมีวิธีแก้ให้บ้างหรือเปล่าแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาสอนสมัครก่อนให้ดูก่อนนะครับผมว่ามันสมัครอะไรยังไงบ้างนะแต่ว่าในคลิปนี้เราจะสมัครไม่ใช่ว่าสมัครเป็น ด้วย Facebook หรือว่า Twitter นะเราจะมาสมัครเป็น บัญชีอีเมลชั่วคราวนะครับผม ที่ มันสามารถแบบว่าสมัครแล้วมันก็ใช้ได้เล่น VIP ได้4วันนะครับผม อีเมลชั่วคราวเนี่ยไม่ใช่ว่า เล่น4วันหรือ3วันเนี่ย เล่น VIP จบแล้วผ่านแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเข้าเล่นไม่ได้อีกนะในส่วนของอีเมลชั่วคราวเนี่ยชั่วคราวเนี่ยก็คือชั่วคราวแบบเราแบบ เรามาใช้แบบชั่วคราวแบบเขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้แบบสมัครเองอะประมาณนั้นนะครับผมแบบแค่เราแค่มาขอแบบอีเมลจากเนี่ยใน Google เนี่ยมากดรับเพื่อ ได้ตัวเลขเนี่ยเพื่อได้ทำการแบบมาสมัครให้มันเข้าแอปในส่วนของแอปขายได้เฉยๆนะครับผมนะมันเล่นได้สรุปก็คือมันเล่นได้ตลอดนะครับผมนะไม่ใช่ว่า ชั่วคราวแบบ จบวันก็เข้าเล่นไม่ได้แล้วไม่ใช่แบบนั้นนะ อันนี้ขอต้องบอกว่าแบบว่าบอกไว้ก่อนนะครับผมเผื่อแบบเพื่อนๆเข้าใจผิดกันเนาะโอเคนะครับผม สมัครด้วย Facebook กับ Twitter ก็เล่นได้4วันเหมือนกันนะให้ฟรีมา4วันเล่นฟรี4วันนะครับผมในส่วนของ VIP นะครับผม ถามว่าเข้าเล่นยังไงไม่ใช่เข้าสมัครยังไงในส่วนของTwitter กับFacebook ก็เข้ามาตรงนี้เลยครับผมใต้คำว่า Login ตรงสีชมพูตรงนี้แหละตรงสีแดงสีชมพูนี่แหละ อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมนี่ ก็จะเจอให้เลือกสองอย่างสองอันเลยแต่ Twitter ผมยังไม่เคยสมัครดูนะครับผมหรือเลือกดูนะไม่เคยเลือกเลยแต่ว่า Facebook ผมเคย ทุย <laughs> ลิ้นพันผมเคยเลือกแล้วนะครับผมขออภัยนะผมมันลิ้นพันหน่อย นะแต่ว่าผมจะผมไม่ตัดต่อออกนะไอ้ลิ้นพันเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวจะทำให้มันแบบว่าคลิปเรียวๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผม โอเค ก็สามารถได้เลือกกันได้เลยนะครับผม Facebook กับ Twitter แต่ว่า Twitter ผมไม่รู้นะว่าเล่นได้เปล่านะผม Twitter เนี่ย ผมไม่มีอ่ะพูดง่ายไม่มีบัญชี <laughs> นะแต่ว่า Facebook ผมทำแล้วเล่นได้จริงนะครับผม ก็เล่นฟรีมีเล่นฟรีอยู่นะครับผม มา เราก็มากดอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะผมที่เราจะมาสมัครนะครับผม ในส่วนของ password ในส่วนของอีเมล กดมาตรงนี้ได้เลยครับผมนี่ก็จะเจอ username อีเมล แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่าน ไอเขาเรียกอะไรรหัสผ่านตัวเลขของอีเมลอ่ะนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ตั้งรหัสผ่าน password ได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาทำเลยดีกว่า ก่อนอื่นให้ตั้งชื่อ username ก่อนต้องการแบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ผมจะเอาเป็นง่ายๆเลยแล้วกันนะ P P O O Z แล้วกัน P P O Z Z A Z ตัวเดียวพอ แล้วก็1 1ส่วนอีเมล เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่อันนี้เลยนะครับผม Google นะครับผม ไปกดค้นหาแบบนี้เลยตามผมเลยนะครับผม แล้วก็กดมาที่เว็บไซต์อันแรกเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็รอชั่วคราว รอสักครู่นะครับผม ให้มัน render หาอีเมลชั่วคราวของเราก่อนนี่ครับผม กดคัดลอกไป แล้วก็มาที่แอปไข่เลยนะครับผม ใส่อีเมลเมื่อกี้ไปครับผม ใส่เรียบร้อย มากดหน้านี้ครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆกดจิ้มตรงนี้นะครับผม ขอรหัสผ่าน แล้วมาที่เว็บไซต์ได้เลย แล้วก็รอสักครู่จะเจอ อะไรเนี่ย โอ้เยอะจัง <laughs> น่าจะอันแรกหรือเปล่า อันแรกนะครับผม ก็จะเจอรหัสผ่านตรงนี้ให้เพื่อนๆคัดลอกไปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ รีบใส่หน่อยก็ได้ยิ่งดี แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับผม P P O O Z 11นะครับผมก็ได้เลยนะครับผม อันนี้ไม่บังคับนะครับผมไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็ไปเลยครับผม นี่เห็นไหมโอ้ยได้3วันว่ะ <laughs> ปัจจุบันได้3วันแล้วนะครับผมตะกี้ตะกอนทุยรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะได้4วันนะครับผมสำหรับ VIP นะครับผม แต่ว่านี้คือเราได้ในส่วนของเล่นสมัครครั้งแรกเราเล่นได้ฟรี3วันนะณปัจจุบันที่ผมทำคลิปหรืออัพคลิปโหลดนะครับผมนะฮะ ก็ถ้าคลิปนี้มันผ่านไปไกลแล้ว ก็ข้อมูลอาจจะมีคลาดเคลื่อนได้ครับผมเนาะก็ใครทำตามผมเนี่ยก็เล่นได้เลยนะครับผมนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้แล้ว นะเล่นได้ฟรี3วันแล้วนะครับผมแล้วก็บัญชีนี้ก็สามารถใช้เล่นได้แล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากได้บัญชีเนี้ยก็เอาไปล็อกอินได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหานะที่ผมปล่อย <laughs> นะครับผมแล้วก็ ไปหาเปลี่ยนรหัสเอาเองผมไม่รู้รหัสผมไม่รู้วิธีเปลี่ยนรหัสนะ แต่ว่าใครที่ต้องการ อยากจะได้รหัสนี้ก็เชิญครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้ง อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม รหัสผ่านกับพานะอันนี้ผม สมัครให้เล่นเลยนะครับผม ก็ให้เพื่อนกดออกไปเลยนะครับผมขั้นตอนถัดไป ปัดแอปไข่ออกไปปัดอันนี้ออกเลยก็ได้แล้วก็เข้าแอปไข่ใหม่นะครับผมแล้วก็ ใส่ password กับ อันนี้ดูเขาได้ไหม นี่นะครับผม PPOOZ11 นะครับผม แล้วก็เหมือนกันเลย PPOOZ11 อ่ะก็เข้าได้นะครับผม นี่นะครับผมนี่เข้าได้เลยล็อกอินปึ๊บ นี่นะ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลงเกมอะไรเลยนะเครื่องเนี้ยไม่ได้ลงเกมอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับผมมันก็เลยไม่มีอะไรนะให้เล่นนะครับผม เหมือนแบบว่ามาสมัครให้ดูเฉยๆนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็น VIP เนี่ยขึ้นมา ตรงนี้ขึ้น2 day แสดงว่า วันนี้มันจะนับเป็นอีก1วันพรุ่งนี้กับเมื่อเรือนก็จะเล่นได้อยู่ นะครับผม ก็นับเป็น3วันนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยก็เข้าเล่นได้แล้วนะผมดูตรงนี้ก็รู้แล้วครับผมว่ามัน เล่นได้ครับผม เล่นได้แบบว่าเข้าเกมได้เลย VIP กดตรงกลางกดเลือกเกมแล้วก็กดตรงกลางเข้าเล่นได้เลยนะครับผมดูมีโฆษณาเล็กน้อยนะครับผมแล้วกดกากบาทไปเล่นได้เลยนะครับผมตามปกติเลยนะครับ ผมลืมบอกวิธีหาเหรียญนะครับผมถ้า VIP มันหมดเนี่ย เราจะหาเหรียญได้จากไหนเพื่อมาเติม VIP ต่อให้มันเล่นได้ต่อนะครับผมนะหลังจากที่เราสมัครในส่วนของแอปไข่ให้เล่นฟรี4วันนะครับผมเอ้ย3วันนะครับผม ก็วิธีแรกครับผมหรือจุดแรกที่มันหาได้นะครับผมเหรียญได้เหรียญแบบว่าได้เหรียญฟรีนะครับผมก็ หาจากล็อกอินนะครับผม ตารางล็อกอินนะครับผม7วันนี่แหละมันมีให้10เหรียญ10เหรียญ10เหรียญ20เหรียญบ้างนะครับผม แล้วก็30เหรียญบ้าง60เหรียญบ้างประมาณนี้นะครับผม40เหรียญบ้างนะครับผมมีประมาณนี้แหละนะครับผมในแต่ละวันนะ แล้วก็ มีอีกจุดหนึ่งนะครับผมจุดที่2เนาะก็หา ดูตรงโฆษณานะครับผมตรงเหรียญตรงนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็กดไปรูปตรงตัวบวกนะครับผมแล้วก็กดดูโฆษณาได้เลย3รอบนะครับผมรอบละ40เหรียญมันก็จะได้100กว่าเหรียญอยู่นะครับผมมันก็สามารถเอาไปแลก ในส่วนของ VIP ได้เลยแลกตรงไหนนะครับผมแลกตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดมาที่3ขีดแล้วกดมา ไอ้ตรงรูปคนนะครับผม แล้วกดตรง VIP ตรงนี้ นะครับผม แล้วก็กดตรงนี้เลยนะฮะ มันก็จะมีให้เราแลกได้เลยนะครับผม 100 เหรียญเพื่อแลก VIP 1 วันนะครับผม 1 วันหรือ 2 วันนี่แหละ ประมาณนี้นะครับผม นะ ก็ประมาณนี้เลย ใช้ 100 เหรียญ ก็สรุปง่ายๆก็คือมันเล่นได้ทุกวันนั่นแหละนะครับผม เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยขยันดูโฆษณาวันละ3รอบนะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับผม ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันแล้วเนาะ เนี่ย ตรงนี้นะครับผม นี่นะอีเมล แล้วก็ username password ก็ตามนี้เลยนะครับผม แคปไปได้เลยครับผม <laughs> ไปใส่ได้เลยครับผม ผมแจกให้เลยนะ ในส่วนของ บัญชีนี้นะครับผม ให้เล่นเลย เพราะว่ามันเป็นบัญชีชั่วคราวนะครับผม มันไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วเนาะ นะครับผม มันเป็นบัญชีชั่วคราว บัญชีอีเมลนี่แหละนะครับผม ไม่ใช่อีเมลสิ Gmail นี่แหละนะครับผม ต้องพูดแบบนี้ <laughs> ให้มีสำเนียงนิดหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะเข้าใจกันที่เรียบร้อยแล้วนะ วิธีสมัครเข้าแอปเอกหรือแอปไข่แอป EGG นี่แหละนะครับผม หลายคนเรียกยังไงก็ช่างนะครับผม ก็รู้แล้วนะ ตามนี้เลยนะครับผม ใครที่ถามมาอีก เดี๋ยวผมจะส่ง คลิปนี้ให้ดูกันเลยนะครับผม จะได้เข้าใจกันง่ายๆเลยนะ แต่ว่าก็ขอรบกวนหน่อยนะ ว่าอย่าถามมาอีกเถอะ <laughs> คือรบกวนดูคลิปหน่อยก็ได้ครับผม รบกวนปัดดูช่องวิดีโอช่องผมหน่อยก็ด้วยก็ได้เหมือนกัน นะ ขอหน่อย ขอความอนุเคราะห์เพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผม ตอนนี้ก็ถึง 1,600 Subscribe แล้ว โอ้โห ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคน มากๆเลยนะครับผม ที่ โอ้โห กดมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผม ตั้งแต่ที่ผมแบบว่าขอ 1,500 ที่จะมาสอนโหลดเกม Demon Slayer กันเนาะ ก็ พุ่งกระฉุกเลย ก็มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม นะ ก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมนะ ผมก็จะมีคลิปทั้ง แบบนี้แหละนะครับผม แอป EGG ที่ทุกคนแบบอยากจะรู้เรื่องอยากจะ ทราบกันนะครับผมนะ ก็จะพยายามทำบ่อยๆแล้วกัน หรือว่าอันไหนที่ผมไม่รู้จริงผมก็ไม่ตอบนะ <laughs> อย่างเช่นไอ้ที่แบบวิธีแก้ตัวเนี้ยรู้ไหมผมก็ เอาจริงๆนะ ผมไปหาอยู่ แต่ว่า หายังไงก็หาไม่เจอวิธีแก้นะครับผม สุดท้ายผมก็เลยตอบไปแบบนี้เลย น่าจะเป็นที่มือถือ <laughs> นะครับผม มือถือหรือเกี่ยวกับ ระบบไม่รองรับอะไรเงี้ยนะครับผม นะ ก็ประมาณนั้นเลย <laughs> นะ ผมก็จะได้ตอบประมาณนี้ เพราะผมไม่รู้จริงนะครับผม ถ้าผมรู้แบบเนี้ย ที่ผมแบบมาสอนสมัครให้เนี่ย ก็มาทำให้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ก็ รู้เรื่องกันแล้วนะครับผม บายจ้า ขอบคุณมากๆครับผม